ยังไม่กลับเลยค่ะ ยังอยู่สารคาม ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยให้ป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าเจ็บคิงหมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวยามาท่ายเลยเร็ว เดี๋ยว มึงบุญอ่ะซ้ำเมด เจซี่ละ จุ๊บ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 ก่อน พีพี
แม่จ๋าซื้อให้ไปหา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอืม อืม อืมผีหลอกผีหลอกไงผีผีหลอกข้างในผีหลอก เออ
กัดแล้ว
พี่พลอยไปไหน เออเออ เอาสโลว์เออ พี่พลอยไปไหน เอา bye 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 ยักษ์เห็นยักษ์ไหม ยักษ์นิว ย่านบ่ย่านยักษ์บ่
ไม่ยานแล้ว แล้วจิ้มพุงข่อย
บ่ย่านหยังกันเด็กหน่อยกันปกติกันเห็นอีซีสิบ่ให้ไปพุ่นติ แม่นบ่
น่ากลัวทุกอย่างจริง
เออ
โบกใบโบกมือบายบายให้พุ่นตั่ว
เออโบกมือบายบายเจซีเสย
หลอกอย่างเนี่ย
อืม
หลอกอะไรไม่ได้แหละไม่กลัวจริง
เออเออเออ ผีหลอกผีหลอกเออเออ เออ เออ ขวัญ ขวัญ อีหล่าสาผม ขวัญ มานี่เร็ว มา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  มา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 เอ้ยนั่นเด้มาอยู่ไกลๆโอ้ยกอดเนี่ย กำแพง หลานปู คือบ่มัดผมเนี่ยลูก คนสวยนี่แม่ ผู้ใดสิเป็นนางเอกเป็นตัวโกงให้ ใหญ่ขึ้นมาเป็นหมอลำให้ปูบ่ลูก เห็นบ่น้องเพชร บอกฟ้อนกับฟ้อนอีหลาฟ้อนเด้อเมื่อคืนคือลอยฟ้อนอยู่ เมื่อคืนคือลอยฟ้อน
พี่บอยพี่เพชรมาอาบน้ำนะ
อ่ะเอาไปไปไปอาบน้ำลูกเอาเอาเอาจุ๊บก่อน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 มาจุ๊บก่อน ไป อาบน้ำมานี่
อาบน้ำจ้า
ยังยังออกออกเพลง
จุ๊บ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  เอาไปไปไป อาบน้ำ อาบน้ำไปนั่งอันนี้ มามาจุ๊บหอมมือก่อน โอ้ยอาบแล้ว <laughs> เยี่ยวใส่บอลมาปกติลูกไทยยังหนีเยี่ยวใส่บอลเลย เยี่ยวเล็ดรถที่นอนไม่รู้ โอ้ย คอคนมีบุญนี่นี่คอเป็นลัน <laughs> เผ็ด